วัณณุปถชาดกว่าด้วยผู้ไม่เกียจคร้านพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อประทับอยู่ในพระนครสาวัตถีตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าอากิลาสุโนดังนี้ถามว่าทรงปรารภใคร ตอบว่าทรงปรารภภิกษุผู้สละความเพียรรูปหนึ่งดังได้สดับมาเมื่อพระตถาคตประทับอยู่ในนครสาวัตถีมีกุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งไปพระเชตวันวิหารสดับพระธรรมเทศนาในสำนักของพระศาสดามีจิตเลื่อมใส เห็นโทษในกามและอานิสงส์ในการออกจากกามจึงบวชอุปสมบทได้ห้าพรรษาเรียนได้มาติกาสองบทศึกษาการประพฤติวิปัสสนารับพระกรรมฐานที่จิตของตนชอบในสำนักของพระศาสดาเข้าไปยังป่าแห่งหนึ่งจำพรรษา พยายามอยู่ตลอดไตรมาสไม่อาจทำสักว่าโอภาสหรือนิมิตให้เกิดขึ้นลำดับนั้นภิกษุนั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าพระศาสดาตรัสบุคคลสี่จำพวกในบุคคลสี่จำพวกนั้นเราคงจะเป็นปทปรมะ เราเห็นจะไม่มีมรรคหรือผลในอัตภาพนี้เราจักกระทำอะไรด้วยการอยู่ป่าเราจักไปยังสำนักของพระศาสดาแลดูพระรูปของพระพุทธเจ้าอันถึงความงามแห่งพระรูปอย่างยิ่งฟังพระธรรมเทศนาอันไพเราะอยู่จะดีกว่า ครั้นคิดแล้วก็กลับมายังพระเชตวันวิหารนั่นแลอีกลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนเห็นและคบกันกล่าวกับภิกษุนั้นว่าดูก่อนอาวุโสท่านเรียนกรรมฐานในสำนักของพระศาสดาแล้วไปด้วยหวังใจว่า จักกระทำสมณธรรมแต่บัดนี้มาเที่ยวรื่นรมด้วยการคลุกคลีอยู่กิจแห่งบรรพชิตของท่านถึงที่สุดแล้วหรือหนอท่านจะเป็นผู้ไม่มีปฏิสนธิแลหรือภิกษุนั้นกล่าวว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย เราไม่ได้มรรคหรือผล จึงคิดว่าเราน่าจะเป็นอภัพพบุคคลจึงได้สละความเพียรแล้วมาเสียภิกษุเหล่านั้นกล่าวว่าดูก่อนอาวุโสท่านบวชในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้มีความเพียรมั่นแล้วละความเพียรเสียกระทำสิ่งอันมิใช่เหตุแล้ว มาเถิดท่านพวกเราจักแสดงท่านแด่พระตถาคตครั้นกล่าวแล้วภิกษุเหล่านั้นจึงได้พาภิกษุนั้นไปยังสำนักของพระศาสดาพระศาสดาพอทรงเห็นภิกษุนั้นจึงตรัสอย่างนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเป็นผู้พาภิกษุผู้ไม่ปรารถนารูปนี้มาแล้วภิกษุนี้ทำอะไรภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ภิกษุนี้บวชในพระศาสนาอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์เห็นปานนี้ไม่อาจกระทำสมณธรรม ละความเพียรเสียมาแล้วลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุได้ยินว่าเธอละความเพียรจริงหรือภิกษุนั้นกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุ เธอบวชในศาสนาอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์เห็นปานนี้ทำไมจึงไม่ให้เขารู้จักตนอย่างนี้ว่าเป็นผู้มักน้อยหรือว่าเป็นผู้สันโดษหรือว่าเป็นผู้สงัดหรือว่าเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องหรือว่าเป็นผู้ปรารภความเพียร ให้เขารู้จักว่าเป็นภิกษุผู้ละความเพียรเมื่อครั้งก่อนเธอได้เป็นผู้มีความเพียรมิใช่หรือเมื่อเกวียนห้าร้อยเล่มไปในทางกันดารเพราะทรายพวกมนุษย์และโคทั้งหลายได้น้ำดื่มมีความสุขเพราะอาศัยความเพียร ซึ่งเธอผู้เดียวกระทำแล้วเพราะเหตุไรบัดนี้เธอจึงละความเพียรเสียภิกษุนั้นได้กำลังใจด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ฝ่ายภิกษุทั้งหลายได้ฟังพระดำรัสนั้นจึงอ้อนวอนพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความที่ความเพียรอันภิกษุนี้สละแล้วปรากฏแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในบัดนี้แล้วก็ในการก่อนความที่โคและมนุษย์ทั้งหลายได้น้ำดื่มมีความสุขในทางกันดารเพราะสาเหตุอาศัยความเพียรที่ภิกษุนี้กระทำยังลี้ลับสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลายปรากฏแก่พระองค์ผู้ทรงบรรลุพระสัพพัญญุตญาณเท่านั้นขอพระองค์จงตรัสเหตุนี้แม้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยังการเกิดสติให้เกิดแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นด้วยพระดำรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าอย่างนั้นเธอทั้งหลายจงฟังแล้วได้ทรงกระทำเหตุการณ์อันระหว่างแห่งภพปกปิดไว้ให้ปรากฏ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีพระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในตระกูลพ่อค้าเกวียนพระโพธิสัตว์นั้นเจริญวัยแล้วเที่ยวกระทำการค้าด้วยเกวียนห้าร้อยเล่ม พระโพธิสัตว์นั้นเดินทางกันดารเพราะทรายแห่งหนึ่งมีระยะประมาณหกสิบโยชน์ก็ในทางกันดารนั้นทรายละเอียดกำมือไว้ยังติดอยู่ในมือตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นมีความร้อนเหมือนกองถ่านเพลิงไม่อาจข้ามไปได้ เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์นั้นเมื่อดำเนินทางกันดารนั้นจึงเอาเกวียนบรรทุกฟืนน้ำน้ำมันและข้าวสารเป็นต้นไปเฉพาะกลางคืนในเวลาอรุณขึ้นกระทำเกวียนให้เป็นวงแล้วให้ทำปรำไว้เบื้องบน ทำกิจในเรื่องอาหารให้เสร็จแต่เช้าตรู่แล้วนั่งในร่มเงาจนหมดวันเมื่อพระอาทิตย์อัสดงแล้วบริโภคอาหารเย็นเมื่อพื้นดินเกิดความเย็นจึงเทียมเกวียนเดินทางไปการไปเหมือนกับการไปในทะเลนั่นแหละ ย่อมจะมีในทางกันดารนั้นธรรมดาผู้กำหนดบทคนนำทางเช่นเดียวกับคนนำร่องในทางน้ำควรจะมีเพราะเหตุนั้นพระโพธิสัตว์นั้นจึงให้กระทำการประกอบการไปของหมู่เกวียนตามสัญญาของดวงดาวในการนั้น พ่อค้าเกวียนแม้นั้นเมื่อจะไปยังทางกันดารนั้นตามทำนองนี้นั่นแลจึงไปได้ห้าสิบเก้าโยชน์คิดว่าบัดนี้โดยราตรีเดียวเท่านั้นจากออกจากทางกันดารเพราะทรายจึงบริโภคอาหารเย็นใช้ฟืนและน้ำทั้งปวงให้หมดสิ้นแล้ว จึงเทียมเกวียนไปคนนำทางให้ลาดอาสนะในเกวียนเล่มแรกนอนดูดาวในท้องฟ้าบอกว่าจงขับไปข้างนี้จงขับไปข้างโน้นคนนำทางนั้นเหน็ดเหนื่อยเพราะไม่ได้หลับเป็นระยะกาลละนานจึงหลับไป เมื่อโคหวนกลับเข้าเส้นทางที่มาเดิมก็ไม่รู้สึกโคทั้งหลายได้เดินทางไปตลอดคืนยังรุ่ง คนนำทางตื่นขึ้นในเวลาอรุณขึ้นมองดูดาวนักษัตรแล้วกล่าวว่าจงกลับเกวียนจงกลับเกวียนและเมื่อคนทั้งหลายพากันกลับเกวียนทำไว้ตามลำดับลำดับนั่นแลอรุณขึ้นไปแล้วมนุษย์ทั้งหลายพากันกล่าวว่า นี่เป็นที่ตั้งค่ายที่พวกเราอยู่เมื่อวานนี้แม้ฟืนและน้ำของพวกเราก็หมดแล้วบัดนี้พวกเราฉิบหายแล้วจึงปลดเกวียนพักไว้โดยเป็นวงกลมแล้วทำปรำไว้เบื้องบนนอนเศร้าโศกอยู่ภายใต้เกวียนของตนตน พระโพธิสัตว์คิดว่าเมื่อเราละความเพียรเสียคนทั้งหมดนั้นจักพากันฉิบหายพอเวลาเช้าจึงเที่ยวไปในเวลาที่ยังมีความเย็นเห็นกอหญ้าแพรกกอหนึ่งจึงคิดว่าหญ้าเหล่านี้จักเกิดขึ้นเพราะความเย็นของน้ำข้างล่าง จึงให้คนถือจอบมาให้ขุดลงยังที่นั้นคนเหล่านั้นขุดที่ลึกลงไปได้หกสิบศอก เมื่อคนทั้งหลายขุดไปถึงที่มีประมาณเท่านี้จอบได้กระทบหินข้างล่างพอจอบกระทบหินคนทั้งปวงก็พากันละความเพียรเสีย ฝ่ายพระโพธิสัตว์คิดว่าภายใต้หินนี้จะพึงมีน้ำจึงลงไปยืนที่พื้นหินก้มลงเงี่ยหูฟังเสียงได้ยินเสียงน้ำเบื้องล่าง จึงขึ้นมาบอกกับคนรับใช้ว่าดูก่อนพ่อเมื่อเธอละความเพียรเสียพวกเราจักฉิบหาย เธออย่าละความเพียรจงถือเอาค้อนเหล็กนี้ลงไปยังหลุมทุบที่หินนี้คนรับใช้นั้นรับคำของพระโพธิสัตว์นั้นแล้วไม่ละความเพียรในเมื่อคนทั้งปวงละความเพียรยืนอยู่จึงลงไปทุบหินหินแตกสอง ซีกตกลงไปข้างล่างได้ตั้งขวางกระแสน้ำอยู่เกลียวน้ำประมาณเท่าลำตาลพุ่งขึ้นคนทั้งปวงพากันดื่มกินแล้วอาบผ่าเพลาและแอกเป็นต้นที่เหลือเพื่อหุงข้าวยาคูและพัดบริโภคและให้โคกินและเมื่อพระอาทิตย์อัสดง จึงผูกธงใกล้บ่อน้ำแล้วได้พากันไปยังที่ที่ปรารถนาแล้วแล้วคนเหล่านั้นขายสินค้าในที่นั้นแล้วได้ลาภสองเท่าสามเท่าจึงได้พากันไปเฉพาะที่อยู่ของตนตนคนเหล่านั้นดำรงอยู่ในอัตภาพนั้นจนชั่วอายุแล้วไปตามยถากรรม ฝ่ายพระโพธิสัตว์กระทำบุญมีทานเป็นต้นได้ไปตามยถากรรมเหมือนกันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้นตรัสพระธรรมเทศนานี้แล้วทรงเป็นผู้ตรัสรู้ยิ่งเองเทียวจึงตรัสพระคาถานี้ว่าชนทั้งหลายผู้ไม่เกียจคร้าน ขุดภาคพื้นที่ทางทรายได้พบน้ำในทางทรายนั้นณที่ลานกลางแจ้งชั้นใดมุนีผู้ประกอบด้วยความเพียรและกำลังเป็นผู้ไม่เกียจคร้านพึงได้ความสงบใจฉันนั้นจริงอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าสังวรรณนาการอยู่เป็นทุกข์ของคนผู้เกียจคร้านและการอยู่เป็นสุขของคนผู้ปรารภความเพียรด้วยพระสูตรทั้งหลายมีใช่น้อยอย่างนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้เกียจคร้าน เกลือกกลั้วด้วยอกุศลธรรมอันลามกย่อมอยู่เป็นทุกข์และทำประโยชน์ตนอันยิ่งใหญ่ให้เสื่อมไปดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนบุคคลผู้ปรารภความเพียรสงัดจากอกสลทรรมอันลามกย่อมอยู่เป็นสุข และทำประโยชน์ตนอันยิ่งใหญ่ให้บริบูรณ์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการบรรลุประโยชน์ย่อมไม่มีด้วยความเพียรอันเลวบัดนี้เมื่อจะทรงแสดงการอยู่เป็นสุขนั้นนั่นแหละที่บุคคลผู้ปรารภความเพียรผู้ไม่ทำความยึดมั่น ผู้เห็นแจ้งจะพึงบรรลุได้ด้วยกำลังและความเพียรจึงตรัสว่ามุนีผู้ประกอบด้วยความเพียรและกำลังเป็นผู้ไม่เกียจคร้านพึงได้ความสงบใจฉันนั้นท่านกล่าวคำอธิบายนี้ไว้ว่าพ่อค้าเหล่านั้นไม่เกียจคร้าน ขุดอยู่ในทางทรายย่อมได้น้ำฉันใดภิกษุในศาสนานี้ก็ฉันนั้นเป็นผู้ฉลาดไม่เกียจคร้านภาคเพียรอยู่ย่อมได้ความสงบใจอันต่างด้วยปฐมฌานเป็นต้นดูก่อนภิกษุในกาลก่อน เธอนั้นกระทำความเพียรเพื่อต้องการทางน้ำบัดนี้เพราะเหตุไรเธอจึงละความเพียรในศาสนาอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์เพื่อประโยชน์แก่มรรคผลเห็นปานนี้พระศาสดาครั้นทรงแสดงพระธรรมเทศนานี้อย่างนี้แล้ว จึงทรงประกาศสัจจะสี่ในเวลาจบสัจจะภิกษุผู้ละความเพียรดำรงอยู่ในพระอรหันต์อันเป็นผลอันเลิศแม้พระศาสดาก็ตรัสเรื่องสองเรื่องสืบต่อกันทรงประชุมชาดกแสดงว่าคนรับใช้ผู้ไม่ละความเพียร ต่อยหินให้น้ำแก่มหาชนในสมัยนั้นได้เป็นภิกษุผู้ละความเพียรรูปนี้ในบัดนี้บริษัทที่เหลือในสมัยนั้นเป็นพุทธบริษัทในบัดนี้ส่วนหัวหน้าพ่อค้าเกวียนได้เป็นเราดังนี้ได้ให้พระธรรมเทศนานี้จบลงแล้ว จบอรรถกถาวัณณุปถชาดกที่สองอรรถกถาเอกนิบาตชาดกอปันนกะวรรควัณณุปถชาดกว่าด้วยผู้ไม่เกียจคร้านจบขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้ หวังว่าคงทำให้ทุกท่านได้รับความเพลิดเพลิน มีความสุขจากการได้รับฟังเนื้อหาในคลิป และหวังว่าจะติดตามฟังชาดกและนิทาน หรือเนื้อหาเรื่องอื่นที่ข้าพเจ้าจะน้อมนำมาเสนอให้ฟังในลำดับต่อไป อนึ่งโปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำเป็นอย่างหาที่สุดมิได้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวา ราตรีการด้วยเทอญ